มาแล้วครับทุกคนกับวิดีโอเบื้องหลัง Rockstar นะฮะ ก็เข้าไปชมได้เลยใน Wow Official ของน้องนะครับ บน YouTube เนี่ยลงคลิปเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โห ตอนแรกเนี่ยแอดก็ไม่คิดว่าจะมีการถ่ายเบื้องหลังมาลงนะครับแต่พอมาคิดอีกหนึ่งอึดใจเนี่ยถ้าน้องทำเบื้องหลังลงเอาไว้ในช่องของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เท่ากับมันเป็นการโชว์ผลงาน production ของร้าวเลยทีเดียวนะครับ ได้เห็นว่าบริษัทร้าวเนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับเบื้องหลังนะฮะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าโอ้ยเพลงน้องสั้นจังเลย หาตัวเองไม่เจอนะครับ ก็พยายามจะไป slow คลิปกันบ้าง พยายามจะซูมแล้วซูมอีกนะฮะแล้วก็แคปตัวเองแล้วก็มาเล่ากันนะครับ มีหลายๆคนเลยเนาะก็ต้องฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องไปแคปจาก MV แล้วนะครับพี่ๆเชิญที่นี่เลยฮะที่วิดีโอคลิปเบื้องหลังตัวนี้ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าลิซ่าเป็นคนที่น่ารักมากมายนะฮะตรงนี้เนี่ยให้ซีนกับทุกคนเท่ากันหมดจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เด่นแค่ตัวน้องนะครับ ลองเข้าไปดูในวิดีโอคลิปเต็มได้เลยนะ ไม่ได้เด่นแค่น้องจริงๆครับ ทุกคนมีซีนมีพื้นที่ของตัวเองหมดเลยในวิดีโอของซุปตาระดับโลก โอ้โห อันนี้แอดปลื้มเป็นอย่างมากเลยนะครับ มีหลายช็อตหลายซีนหลายโมเมนต์มากมายนะครับ แล้วก็เห็นกันแบบชัดๆจุใจเลย เห็นพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มีโอกาสได้ไปอยู่ใน MV ของน้องนะ ก็เลยได้ว่ามาแคปภาพจากตรงนี้ดีกว่าครับพี่ๆ เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ โอ้โห ให้ซีนเท่ากันจริงๆเนาะแล้วต้องบอกว่าแน่นอนแหละครับ แอดสังเกตจากการที่นั่งดูอยู่สักพักนึงเนี่ย ก็อย่างที่เคยมีหลายๆคนออกมาพูดจริงๆนะครับ ว่าการทำงานกับลิซ่าเนี่ย โอ้โห มันเต็มไปด้วยความสุขจริงๆอ่ะ แม้ว่าขนาดท่อนท้ายๆคลิปอ่ะนะฮะ ที่น้องพูดว่าแบบจะ6 โมงแล้วอ่ะ ทุกคนก็ยังคงยิ้มกันอยู่นะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ยมีให้ดูตั้งแต่ Day 1 เลยนะฮะ ไล่มาเลย แต่ที่เห็นหนึ่งอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือรอยยิ้มของทุกคนนะฮะ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการได้ร่วมงานกับลิซ่าเนี่ย โอ้โห มีแต่ความสุขจริงๆนะครับ แล้วก็ได้เห็นน้องในหลายอิริยาบถเนาะ น่ารักไปซะหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าน่ารักสวยจึ้งเซ็กซี่นะฮะ ไม่รู้จะหาคำไหนมาบัญญัติให้น้องอีกแล้วนะ ก็สมแล้วแหละที่แบบเพลงออกมาแล้วปังขนาดนี้นะครับ สุดยอดจริงๆทุกคน ถ้าพูดถึงความปังเดี๋ยวแอบเพิ่มให้นิดนึงนะครับ ก็เมื่อกี้เห็นข้อมูลเนี่ยเขาลงไว้ว่าใน YouTube เนี่ยน้องติดเทรนมาแรงอันดับหนึ่งเนี่ยทั้งหมด 71 ประเทศเลยนะครับ ทุกคนทั่วโลกคือเยอะมากจริงๆอ่ะเยอะแบบเยอะมากจริงๆ แอดเชื่อแล้วว่าแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยตั้งตารอคอยวันนี้กันนะครับ โอ้โห happy จริงๆนะฮะ ก็เชิญเลยนะครับที่ Round Official ของน้องนะฮะบน YouTube นะ เข้าไปดูกันได้เลยทุกคนรับรองว่าฟินแน่นอนมีหลายช็อตหลายซีนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้อยู่ใน MV ของน้องนี่แอดก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะแอดอยากเป็นหนึ่งในนั้นจังเลย คงจำไปชั่วชีวิตนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยได้อยู่ MV ของซูเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์สาวคนนี้นะฮะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม